สวัสดีค่ะพวกเราเจจอย
สวัสดีครับพวกเรา จีจี Enjoy Check this out. วันนี้นะครับโอ้โหกลับมาอีกแล้วกับการกินอาหารของพวกเรานั่นเองนะครับ
ไม่ได้ทำนาน
ไม่ได้ทำนานแล้วนะก็คือ
วันนี้เรากินอะไรครับผม
ส่วนมากอ่ะผมก็จะแบบออกไปกินร้านข้างนอกนะแต่วันนี้นะครับผมบอกเลยว่าโอ้ได้ขาหมูเยอรมันชิ้นนี้ครับนี่ดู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 
ใหญ่มากอ่ะ
ดู โคตรใหญ่ดิเท่าหน้านี่เท่าหน้าแก๊ปเลยอ่ะ
กรอบมาก ใหญ่เผลอๆใหญ่กว่าอีก
เท่าหน้าแก๊ปเลยอ่ะ เออใหญ่แล้วก็หอมมากเลยนะครับผมต้องขอบคุณนะครับขาหมูเยอรมันสไตล์โรงเบียร์นะขาเบียดเออขาหมูขาเบียดนะครับผมนี่นี่นี่ใครสนใจนะติดต่อนี่เลยนี่เลยนี่แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมโอ้วันนี้ขอบคุณมากราคาไม่แพงครับแค่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะอร่อยได้ถึงบ้านเลยใช่ใหญ่ขนาดนี้สามร้อยห้าสิบบ้าไปแล้วและตอนนี้นะครับผมบอกว่ามาจาก
เขามีเฟซอยู่นี่ โอ้ใช่เหรอ ดิ
GGenjoy นะแถมฟรีมันบดไปเลยโหแถมฟรีมันบดให้เลยใช่
นี่ นี่
นี่จ้าจริงๆอ่ะเขาไม่ได้มีแค่ขาหมูอย่างเดียวนะครับมีไส้กรอกเยอรมันด้วยนะมีหลากหลายเมนูนะครับผมเออมาแต่วันนี้เราจะมาลองขาหมูกันแก๊ปพร้อมยังเป็นไงมันบด
อืม
ดีไหมนะอืมมันบดอร่อย
อืมอร่อย
อุ้ยขาหมูมันกรอบมากเลยครับนี่ดูนะดูนะดูนะนี่นี่ผมแทบไม่ออกแรงเลยโอ้ยหนังก็กรอบขนาดนี้เฉือนอย่างนี้เลยดีกว่าโอ้โหขออนุญาตใช้มือเลยดีกว่านี่แก๊ปโอ้โหข้างในนี่มันแบบ
อืม คุณน่ากินอ่ะ
ดูครับข้างในมันน่ากินมาก
น้ำจิ้มหน่อยสิ
โอ้โหสุดยอด
น้ำจิ้มบาร์บีคิว
ฮะ
จิ้ม
ซอสเป็นซอสอะไรซอสบาร์บีคิวเหรอ
อืมแล้วก็อันนู้นอ่ะ
นี่
มันเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
โอ้โหลอกมาอย่างนี้เลยคือข้างในนี่คือแบบดูน่ากินมากเลยนะครับผม
ไหนดูสิ
นี่
อ๋ออ๋อ
ลองยังอ่ะระวังมือระวังมือระวังมือนี่โอ้มันเปื่อยมันนุ่มมากเลยอ่ะมันเปื่อยแล้วมันนุ่มมากเลย
ใช้มือเลยละกัน
ลองเป็นไง
นี่น้ำจิ้มนี่
นี่เอามาลองชิมหน่อยสิ
อืม
เป็นไง
นุ่มอ่ะ
ฮะ
โคตรนุ่มอ่ะ
เออบอกเลยว่ามันกรอบนอกนุ่มในมากเลยนะนี่นี่เดี๋ยวผมลอง ขอลองชิมบ้างนะนี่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  จิ้มน้ำจิ้มนิดนึง
อร่อยมาก
อืม
คนดูอาจจะหิวก็ได้นะ
อืม อร่อย
นี่ดูนี่ขาหมูนี่กรอบนี่หมูกรอบ
อร่อยเลย หนังใช่ไหม หนังเมีย อืม นี่ขอขอป้นหนังขอป้นหนังหน่อยดิ
กรอบมาก
นี่โหตรงนี้นี่คือบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะ อื
The best อ่ะ
มอยู่แบบเลย อืม อืม นิดนึง
ขอเนื้อหน่อยเนื้อหน่อย
อื ม
อืมดูดิไม่ต้องฉีกเลย
อืมกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากเลยครับผมอืมอืมอืมแต่อย่างที่บอกนะกินคู่กับ มันบดนี่นะโคตรอร่อย อืม
โอ้ออกเค็มๆใช่ไหมอร่อย
อืม อืม
มันบด
ใช่ มันบดอร่อยเลย ตัวขาหมูก็อร่อยบอกเลยนะหนึ่งชิ้นเนี่ยกินได้ทั้งครอบครัว สามสี่ คนกินได้สบายเลยนะครับผมแล้วก็รสชาตินี่ค่อนข้างที่จะดีเนื้อข้างในนุ่มหนังกรอบแบบ
ยอดอ่ะ
เป็นไงบ้างครับว่าเป็นไง
กรอบเอออืม
อืมเนี่ย นี่แบบเอาออกมานิดเดียวนี่ดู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  อืม นี่
นี่ขนาดสามร้อยเนี่ย
นี่ ชิ้นใหญ่นะชิ้นถึงถือว่าใหญ่มากเลยครับผมขาหมูขาเบียดนะใครสนใจก็ทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างได้เลยนะครับบอกเลย โคตรอร่อย
อืมอันนี้อร่อยน้ำจิ้ม
อืม อืม
นี่คืออะไร
ใช้มือเลยแล้วกันอืม
นี่เราน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
อืมอันนี้เป็นผักดองโหเราลืมผักดองไปได้ไงแก๊ป
อืม
อืม
หนูไม่เอา
เนี่ยแก๊ปไม่กินผักไอ้ป้ากินผักดอง อืม
ไง
เรียกว่า เข้ากันเลย
เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย
อืมเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยนะอืมแต่ป้าว่าไม่ต้องใช้กระดาษใส่แก๊ปจะเอาใช่ไหม
อืมนิดนึง
นะ ได้เดี๋ยวป้าทำให้ อืม อืม อืม
อืมแซ่บ
ฮะ
แซ่บ
แซ่บดีเลยปะ
อืม
อืมชอบส่วนไหนที่สุด
หนัง
หนังเออหนังมันมันทีเด็ดมากเลยเนี่ยตรงหนังหนังมันมันอย่างเงี้ยอืม
กรอบ
ไหนขอจิ้มซีฟู้ดบ้าง อืม
แซ่บเลย
ดี ดีเลยอ่ะตรงนี้ฝากอีกทีครับผมขาหมูขาเบียดนะขาหมูเยอรมันสไตล์โรงเบียร์นะคืออร่อยมากบอกเลยว่า
แล้วมีไลน์กับ
เออ
Facebook
ใช่คืออร่อยมาก อร่อยแบบอืม ขอได้ส่วนที่มันเป็นมันๆหน่อยดิเนี่ย ดูดิ
ส่วนนั้นอะ the best เลย
เนี่ยส่วนนี้ the best เลยครับดู เรียกว่าอือหือ ดึงมาแบบอือหือ
เขาใช้มือเลย
แต่กินกับข้าวหรือกินกับซีฟู้ดหรือก็จิ้มบาร์บีคิวก็อร่อยนะอืม
อืม เหยื่อข้าว
อืม
กัดนิ้วตัวเอง
อืมกัดนิ้วตัวเอง โอ้ย นี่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 เนี่ยส่วนที่เป็นมันๆที่ผมบอกนี่นะ นี่ ตรงนี้มันมัน นี่ โอ้โห ดึงมาแบบง่ายๆเลย นี่ตรงมันๆอย่างนี้นะ อือหือ อืม อือหือ
โคตรแซ่บอะ
หืม
โคตรแซ่บ
ใช่
ดูดิ อยากเปื่อย
อืม เปื่อยแบบโคตรเปื่อยอ่ะเห็นอย่างเงี้ยน่าทำ เอ เอส มานะ ใช่ส่วนของหนังมันแบบ สุดยอดมากเลยครับ อืมอุ้ยเจอทีเด็ดเจอทีเด็ด
คืออะไร
มัน มัน เนี่ย ตรงมันมัน นี่ตรงมัน
มันหนูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
มัน จิ้ม น้ำจิ้ม บาร์บีคิว มัน อือหือ
เยอะอย่างใหญ่อะ
ชิ้นใหญ่มากนะ เอาจริงเนี่ยดู นี่เรากินกันยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ
นู่นเลยนู่นด้วย
เนี่ย กินกันแบบนิดเดียวเองนี่ วางข้างหน้าอีกเพียบเลย ต้องบอกเลยราคาแค่นี้โคตรคุ้ม จริงๆนะ คุ้มมาก
ใช่
อืม ขอมันบดอีกหน่อยเดี๋ยว อืม
นู่นมันเหมือนตัดเลี่ยนเนี่ย
อือหือ อืม
อร่อย
เออ นะ <laughs> ใครเป็นเจ้าของแบรนด์อาหารหรือว่าจะส่งอะไรมาให้ผมชิมก็ส่งมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมรีวิวแล้วชิมให้นะ อร่อยมากๆ อืมอร่อยมากๆเลย โอเคนะครับผมว่าสำหรับวันนี้ก็ฝากอีกทีนะครับ ขาเบียดขาหมูเยอรมันสไตล์โรงเบียร์นะครับโอ้โหบอกเลยว่า ราคาชิ้นหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทโคตรถูก
เนี่ยชิ้นนี้เลย
ถูกมาก แล้วก็ใครสั่งนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง GGenjoy นะได้ฟรีมันบดไปเลยนะครับผมอืม โอเค ยังไงก็เดี๋ยวพวกเราขอตัวกินกันต่อนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ